อยู่กันที่
น่าน
จังหวัดน่าน
อำเภอปัว
อุ้ยอำเภอปัวกับป้ากับแม่นะ
มึงต้องมาซื้อตอนเย็นน่ะถึงจะได้กินหม่าล่า ไอหม่าล่าย่างอ่ะ
เปิดยังขายอยู่หรือเปล่าเหรอ อึ๊บ โอ้ย นี่ คนตลาดจะแบบ มีเท่านี้นะ นี่คือ ตะวันคล้อยจ้ะตะวันคล้อยอากาศเย็นๆลมโกกๆป้าทองพามาเดินสวนข้าวโพด ดูออกกำลังกาย <laughs> ดูทุกคนแล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็น เขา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 เยอะมาก แหวนนรก เดี๋ยวนะ สวัสดีครับพบกับพวกเราในช่องแฝดนรกนะคะวันนี้เราอยู่กันที่
ใช่ น่าน
จังหวัดน่าน
อำเภอปัว
อุ้ยอำเภอปัวกับป้ากับแม่นะวันนี้ป้ากับแม่พามา พามาวันเกิดของแม่ แม่เขาก็ชวนไปเดินตลาดตอนเจ็ดโมง
เออแสบตา
เช้ากับตะวันโด่งตา เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนดูบรรยากาศที่นี่ว่าเป็นยังไงนะ ดูนี่อันนี้ก็บ้าน แม่เขาพาเดินไปตลาดนะทุกคนอันนี้แม่อันนี้ป้า
มันมีเสริมสวยจ้ะ ลูกสาวเนี่ย
นี่เดินมาช่วงเช้าก็จะแบบเงียบๆแต่ว่าคนต่างจังหวัดเขาตื่นเช้ากันนะทุกคน ตลาดไม่รู้จะปิดยังแม่บอกว่าเจ็ดโมงแล้ว ของน่าจะมีนิดเดียวตลาดที่เนี่ย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็ไปในซอย ผมไม่ได้มานานด้วยทุกคน นี่ทุกคนถึงตลาดแล้วแต่ตลาดมันตอนเช้าๆมันจะไม่ค่อยมีอะไรทุกคนหรือว่า
ตอนเย็น
ต้องตอนเย็นๆแต่แม่เขาจะมาซื้อของไปทำข้าวเช้าเฉย ตลาดปิดอยู่ปะเนี่ย
เขาเปิดไม่กี่ร้านเองตอนเช้าถ้าตอนเย็นอ่ะมันจะเปิดทุกร้านไง
นู่นๆอยู่ฝั่งโน้นนิดนึงทุกคน
แม่จะซื้อผักไปทำ
เขาบอกเขาบอกมึงถ่ายพาไปดูอะไรเนี่ย
เรียอะไร วัว มากินตรงเนี้ยหม่าล่าอร่อยเลยที่เรากินกันอ่ะ
อืม เพราะว่าตอนเย็น
ใช่มึงต้องมาซื้อตอนเย็นน่ะถึงจะได้กินหม่าล่า ไอหม่าล่าย่างอ่ะ
เปิดยังขายอยู่หรือเปล่าเหรอ อึ๊บ โอ้ย นี่ คนตลาดจะแบบ มีเท่านี้นะ นี่คือ นี่แม่เขาจะคุยกันกับญาติญาติเก่าๆไม่ได้เจอกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> ก็จะมีพวกผักสด มีผัก แล้วก็จะหันไปอย่างนี้ มันจะนิดเดียว ช่วงเช้าแม่บอกตอนเย็นถึงจะมีไม่รู้โมจะตอนเย็นโมมันจะมาซื้อหม่าล่าว่าถ้ามาสามาล่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีทุกคน สวัสดีครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
อันนี้ยา
ตอนนี้ยังปิดอยู่เลยนะทุกคน มาเปิดตอนเย็นๆนะ
มันผสมมัน
มาท้องมัน แล้วเสื้อสามสีอมรินทร์เนี่ยมาไอ้น้อย
ป้าก็ซื้ออยู่หนึ่งกับโม ไส้กรอกครับพี่โมอยากกินไส้กรอก
ไปปูไว้ง่ายแต่เด้อนะ ปูอันเนี้ย
ป้า ป้ากินตำหวายไหม
จำจำหน่อยเนี่ย
ตำหวาย
เออนี่แหน่เหลือนี่แหน่หน้าตั้งเม็ดนี่แหน่ นะอ่ะ
ทุกคนมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ คือแม่เขาก็เดินดูของซื้อนะทุกคนวันนี้เราจะพามาดูตรงนี้ถ้าเกิดช่วงเย็นได้มาจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า
แม่ก็กินข้าว นี่งั้นมันไปกินกับข้าวเหนียว
มันก็มาได้หมูปิ้งจ้ะ เหมือนกันแต่คนละ บริษัทคนละร้าน
มันมันคนละสูตร
จ้า ก็ว่าเนาะ
อันนี้มันน่าจะออก
อันไหนอร่อยกว่า
อันนั้นอันนั้นมันแบบมันเป็นหมูแบบมันนุ่มๆเอออันนั้นมันนักอันนี้มันกินนักดำๆนี่อันนี้มันจะออกแข็งๆหน่อย
เธอเห็นจากคลิปป่ะ แม่ค้าคือต่างจากแบบ ที่กรุงเทพมากๆอ่ะทุกอย่างคือ slow life ตาต่อนยอน เป็นกันเองยิ้มแย้มแล้วคือแบบไม่ไม่มีแบบมันไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลยสบายๆพูดคุยกันแบบ ธรรมชาติมากๆอ่ะ มันรู้สึกว่าเออมาแล้วเหมือนได้มาพักผ่อนจริงๆอ่ะเธอ
จ้ะ แมลงหลายหลาย คน หนักหนักเจ้าอีแต่เมา รู้เฉพาะหีบ
สวัสดีครับ
อ่านี่ค่ะ
เอาอะไร
เอาอะไรดีเอ่ย
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าของไหน ห้าสิบ หวีละสิบบาท หวีละสิบบาท เด็ดพอมาแรงกัน หาเอาเถอะยังถูก หวีละสิบบาท หวีละสิบบาทเจ้าซื้อเลยค่ะ สิบบาทหิ้วเอา หิ้วเลยค่ะสิบบาท เออ ยังเนี่ยวัน
ยังมาถึงนั่นเปียเดินมาแรงก็มาซื้อ
วันอาทิตย์เอ้ยวันประซุกประซุกบะกายจะแอลบ้านเฮากำลังม่วน
กลับ กลับแล้วกลับแล้วนะทุกคน พาแม่กลับแล้ววันนี้ได้แค่เนี้ย ไปกินมื้อเช้าเดี๋ยวเขาซื้อไปกินอ่ะไหนแม่ว่าจะซื้อผักบุ้ง
ไม่มี
อ๋อ
หมูก็ไม่มี
อ๋อวันนี้เราจะพาเดินมาทางนี้
เปิดตอนเย็นเยอะอ่ะ
<laughs> ตอนเช้าๆที่นั่นก็จะเงียบๆหน่อยนะทุกคนแต่ก็คนก็คึกคักอยู่นะเขาตื่นเช้ากันคนที่นี่ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะ เจ็ดโมงครึ่งทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะเรามาตลาดอีกรอบแล้ว เริ่มมีของวางแล้วช่วงประมาณ กี่โมงวะ สี่โมงกว่านะทุกคน ใช่ปะเออสี่โมงกว่า เดี๋ยวดูนะ นี่ปะ ไปร้านหมาล่าที่โมบอกว่าอร่อย โมบอกว่าร้านเปิดร้านเปิดไอโมมันด้อมด้อมมองมองอยู่ นี่เขาจะมีให้เลือกอยู่ในนี้นะทุกคน
ไม่รู้อ่ะหยิบไปเถอะ แต่เขาคิดเงินมาเท่านั้นแหละ
เห็นปะ เท่าไหร่คะ นี่ทุกคนสิบสองไม้ร้อยยี่สิบจ้า ตะวันคอยจ้ะตะวันคอยอากาศเย็นๆลมโกกๆป้าทองพามาเดินสวนข้าวโพด ดูออกกำลังกาย <laughs> ป้าทองบอกมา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  แต่ว่ามันเงียบเนี่ยทุกคนเมื่อกี้เพิ่งเจอ พี่เจเขาวิ่งโอ้โห อีกหน่อยถ้าได้มาวิ่งสักเดือนนี้คงผอมนะโม ดูเงียบๆถนนน้ำวิ่งมากอันนี้สวนข้าวโพดใช่ไหมป้า คือสูงมากอะทุกคนดูดูพื้นดิ สูง ตะวันคล้อยตอนเย็น อากาศเย็นนะทุกคนแบบ
ไม่หรอก
ไม่ร้อนไม่เย็นสบายกำลังสบาย ถ้าวิ่งน่าจะเหงื่อออกมาเยอะป่ะ
ก็เหงื่อออกเพราะว่ามึงออกกำลังกายไงกว่า
แค่ก็เดินก็หอบแล้วตอนเนี้ยดูหุ่นดิ ป้าทองพามาเดิน นี่ไอ้หมอ
ดูดูข้าวโพด
สีน่าสวยเนาะ
กำลังขึ้นฝัก
พักใหญ่มากเลย
ดูดิฝักเบ้อเร่อเลย ดูทุกคนแล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็น
ข้าวโพดนี่มันเหมือนต้นข้าวเลยนะป้านะ
เขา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 เยอะมาก
แก้ววันนี้เดี๋ยวพอดาตายต้นหอเหรียญ บ้านเราเนี่ย
ป้า มันเหมือนข้าวเลยนะ
นี่เห็นไหมทุก ข้างบนคือแบบบรรยากาศเขา แล้วก็เขา
เห็นเขาไหมสวยมาก
เขาติดกัน
หัวโล้น
นี่ทุกคนหมดสวนข้าวโพดแล้วฝั่งนี้ก็เป็น นาที่ เขาทำกัน เห็นว่าทุกคนบรรยากาศดีเนาะ นั่นก็เป็นบ้านแบบแต่ละหลังจ้า ป้าพาหลานออกกำลังกายเขากลัวหลานจะอ้วน สวัสดีค่ะ นี่
ว่าป้าพองบอกว่าพอกออร์แกนิก
ต้นผักตาใหญ่
อืมตรงนี้เขาปลูกผักออร์แกนิกนะทุกคนป้าบอก
ไหมดูไหม ดูได้ เจ้าของเขาไม่อยู่เจ้าของ
แต่เขาก็ไม่อยู่
ก็ของก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยเหรอป้า
เออไม่ทางเรามันไม่มีอะไรกันหรอก
ใช่
ดูต้นดิ
นี่ต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะรู้แต่มีหลายสี
มีหลายสี
โอ้ยแล้วดูบ้าบ้านร้าน
เฮ้ยดูภาพ
เอ้า
อ๋อพี่แจงเหรอเนี่ย
ไม่ได้เคยเข้ามาหาแกเลย
ดู ผักสวย กำลังขึ้น
ลูกหาพี่แก
อืม
ขึ้นบ้านไม่ได้
ดูนี้ผักเยอะ
หมดไม้เยอะเนี่ย ค่าไม้เนี่ยน่าจะหมดเยอะ
เดี๋ยวนี้หลายหลายตั้งอยู่
อืมไม้ไงค่าไม้
มันฟังหลับ
ปลาเราจะเดินออกไปข้างนอกแล้วทุกคน
หลับ
ใช่ป่ะเวลาโมเปิดนี่ง่วงเลยอ่ะ
ก็คนชอบมันคนชอบฟังเวลามันฟังเนื้อหามันไม่ง่วงนอนหรอก
ป้ายังบอกหลับเลย
เวลาเราขับรถเราเปิดนะ โอ้โหสุดยอดเลย ไม่ต้องฟังเพลงเลย
มันจะฟังเป็นเรื่องราวเว้ยเป็นตอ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 น
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นตอนเป็นตอน
แล้วพอพอพอมันใกล้จะจบยิ่งตอนมันมันมันก็แบบเฮ้ยเฮ้ยต้องตื่นตอนใหม่มันไม่ง่วงหรอก แล้วป้าเนอะ
ทุกคนสวยนะ ตะวันจะลาลับฟ้าแหละ อากาศเย็นๆ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย